เมื่อวานจะไหนไม่ถูก
ผมจอดสามนาทีเลย
พี่ พี่ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
ถึงแล้วเหรอ
ผมจอดสามนาทีแล้วนะ
โอ้
พี่คิดว่าผมจอดทำอะไร
คนจอดไหว้ศาลพระเจ้าอะไร เออ
โอ๊ยทำไมคนทำไมน้องเต๋าไม่บอกพี่เอ็ดดี้อ่ะ นี่เรามาถึงฟาร์มพี่จอนนี่เลยนะครับอันนี้ข้างหน้าเป็น เจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุโธนาคราชนะครับแล้วก็เจ้าย่านางพญานาคินศรีปทุมมานะครับนี่ เรามาถึงแล้วนะครับ อ่า ขอขอโทรศัพท์หน่อยพี่ทักบอกบอสว่าพี่มาถึงแล้ว ตอนนี้บอสกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะกำลังเดินทางมานะฮะเราเราก็เตรียมตัวรอ นะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกบอสก่อนถึงแล้วนะครับ อ่ะเราเดินไปดูข้างในกัน
เราไปเดินดูข้างในไหม
ไปเลย
ครับผม
อะไรนะพี่
โลขออนุญาตนั่ง
อ่าใช่ใช่ใช่พี่ไปนั่งในร่มเลย ใช่ครับ ว่า ว่าไง
ฝากกล้องหน่อย
อืดูมือพี่เลยหนู
คือกราบปู่ย่าดิ
ก็วางเลยดิ แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่ อืม นี่นะฮะโอ้สวยงามท้องฟ้าสวยงาม มาไหว้พี่จอนนี่ก่อนเนาะ เต๋า เต๋า มาไหว้ก่อน ไหว้พี่จอนนี่ก่อน นี่ไงมาพร้อมกันเนี่ยเขาจะรู้ว่าทีมงานมาแล้ว เนี่ยเร็วมาดิ เต๋ามา อืมก็อยู่รอไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ท่านกบกล้วย
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายกับพี่จอนนี่ทีเดียวนะครับพอดีพี่จอนนี่กินยาพักผ่อนอยู่สักครู่นะครับตอนนี้รอบอสโจ นะ รอบอสโจเดินทางมาถึงนะฮะก็ใกล้มาถึงแล้วเห็นกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับทุกคน เอ้าพี่อ่า ท่านครับเดี๋ยวไปนั่งบนเก้าอี้ได้นะครับ อ๋ออากาศเย็นอืม ปกติท่านก็ชอบอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว ท่านไม่รู้สึกร้อนรู้สึกกลัวอะไรบ้างนะครับที่มี
ก็จะร้อนอยู่อย่างเดียวกันนะ
อืม
จะกลัวอยู่อย่างเดียว
กลัวเลยครับ
กลัว จะอดด่าคนไม่ได้อะ
<laughs> เออ
กักอะไรมากมาย
เออ
ว่าไม่ไหว
อันนี้ถามตรงไปตรงมาเลยอันนี้ถามไม่ไม่ไม่มุกกันนะ พี่ต้องมีมีความเย็นติดตัวตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่เย็นก็คือ
อย่างเงี้ย เราไม่มีรูขุมขนไง
มันมัน อ๋อ
ไม่มีที่ระบาย
อืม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 
เราเราไปเลยไปหาเลย
อืมก็ดีหน่อยเนาะนั่งรถนั่งเป็นรถรถแอร์เนาะ
ครับ
เออก็เลยก็เลยดีหน่อย
อืม
อืมถ้านั่งรถบัสก็นี่คือก็ก็ต้องมีเครื่องมือช่วย
ถูกฮะ
อืม
ย้อนไปสิบกว่าปียี่สิบปีคนหลังอะ
อืม
ก็วงดนตรีมันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรรถทัวร์
อืม
รถทัวร์ไอ้พัดลม
อืมอืมอืม
หน้าร้อนร้อนอ่ะ
อืม
เคยดูยัง
จะให้ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
โอเคเดี๋ยวพา
เออ
พาแฟนคลับแค่พีเออรอดู
อันนี้อันนี้ไล่ผมใช่ไหมอันนี้
ไม่ได้อะไร
อันนี้ไล่ผมใช่ไหม
ไม่ได้อะไรครับ
อันนี้คุยกับเก๊กอยู่ใช่ไหม กลัวออกเสือ
อะไร อืม
อันนี้กลัวกิ๊กเห็นไอ้กลัวเห็น
แค่นี้ เออนะ
โอเคโอเค
ครับผม
อันนี้เป็นพญานาคแหละ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำไหมครับเข้าห้องน้ำไหมครับ
นี่ละ
เข้าห้องน้ำ
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ได้ครับ โอเค เอาน้ำเย็นอีกไหม
พอละนี่ยังพอละ
โอเคโอเคครับ เงาะเงาะ เงาะเดี๋ยวดูแลท่านหน่อยเนาะท่านเขาก็
ถามอีกไหมถามอีกไหมถามอีกไหม พูดดูนายคนเนาะ
อะไรนะ
พอมีเลย อาจารย์เต่านี่มาครั้งแรกปะ
อะไรนะ
ครั้งแรก ปกติ ปกติไหว้พญานาคหรืออะไรไหม
ไหว้ครับไหว้ไหว้
อืม
อยู่คำชะโนดไปบ่อย
คำชะโนดไปบ่อย
บ่อย
พี่ไม่เคยไปเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยให้อาจารย์เต้ยพาไปตอนที่แบบเส้นทางที่ไปอุดรแล้วกัน แต่ว่าวันที่เจ็ดอาจารย์เต้ยจะพาไปไหนนะ วันที่เจ็ดอะ
อ๋อ เอ่อมีแผนว่าจะขึ้นไปที่เอ่อ
ภูยอด
วัดภูยอดรวย
ไก่มันอยู่บนเขาหรือว่าอะไร
อยู่บนภูเขา
อืมทำไมถึงอาจารย์เต้ยถึงก็คือเพลงภูยอดรวยคือเป็นเพลงของสถานที่ถ่ายทำ เอ็ม วี ของบิว
ใช่
บิวจะซีรียา
เออก็คือเป็นเพลงตรงนั้น
ก็
ตอนนั้นคือเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไม่รู้จักเลย
ไม่จริงๆก็รู้จักเพราะพี่บิวนะ
อืม พี่เนี่ยไม่รู้จักเลย
ก็เลยว่าพี่เต้เลยว่าอยากลองไปสักครั้งหนึ่ง
มันอยู่บนเขาหรือว่าอะไร
บนเขาดิ
ขับขับรถขึ้นไปเลย
อืม
อืม แล้วนี่ก็ผมก็ได้มาเนาะ
ครั้งแรกเลยนะ
มา มาไหว้พญานาคครั้งแรกเลย อ่ะแล้วขออนุญาตนะครับ อ่ะอาจารย์ต่อครับอ่าถือให้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาไหว้พญานาคก่อนครับ
ที่แรกเนี่ย เบิ่งก็ได้คลิปเด้ ต้องเดินโดน
เรื่อยแล้วนะ นี่ครับเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ จะมาละ จะมาปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม เอ่อช่องของ
ชื่ออะไรช่องชื่ออะไร
ชื่ออะไรล่ะ เฮ้ยเอาจริง
ดีเลิศประเสริฐศรี
ครับผมนั่นแหละครับเขาบอกไปแล้วครับ
<laughs>
ว่าถ้าคุณบอกไปมันไม่มีฟันอาจจะเพี้ยนไง
อ่ะเอาฝากฝากถึงคนที่กำลังดราม่าหน่อย
คนที่ดราม่าก็ไม่ต้องไปดราม่าเขาเด้อครับเพราะว่าเขาก็ทำมาหากินเนาะ เขาก็ไม่อยากไม่อยากการนี่หรอก พูดไปก็ ก็ไม่อยากพูดนะครับ
อืม
ครับ ยังไงก็รักกันคลิปคลิปกันครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ